แน่นท้องไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร กาแฟอาราบัส หอมเข้มเต็มรสกาแฟ Fisherman Friends Mix Berry เข้มจากอังกฤษ Dutch Mill Selected นมคุณภาพเกรดคัดสรร เซนทรัมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมี 10 วิตามินเกลือแร่ที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวค่ำ Nightly News กับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาสรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงวันนี้ประจำคืนวันอังคารที่ 28 ธันวาคมเจอกันเป็นประจำทุกวันหลังข่าวพระราชสำนักนะครับ ในที่สุดก็วันพรุ่งนี้แล้วครับคุณผู้ชมสำหรับงาน Mono29 พัทยา Countdown 2022 ที่แหลมบาลีไฮจังหวัดชลบุรีจะจัดกันยาวๆจนถึง 31 ธันวาคมนี้นะครับโดยทางนายกเมืองพัทยาลงพื้นที่ยืนยันความพร้อมและการันตีความปลอดภัย 100% เพราะว่างานนี้จะจัดการภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดครับ คุณสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยคุณบรรณสิทธิ์รักวงศ์ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง MONO29 ตรวจความพร้อมและความเรียบร้อยการจัดงาน MONO29 พัทยา Countdown 2022 ณ แหลมบาลีไฮโดยงานจะเริ่มขึ้นวันพรุ่งนี้นะครับงานนี้จัดเต็มครับชมฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังมากมายและลุ้นรางวัลมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทด้วย นายกเมืองพัทยายืนยันว่าพร้อมแล้ว 100% ย้ำว่าคนที่เข้าร่วมงานต้องฉีดวัคซีน 2 เข็มและต้องแสดงผลการตรวจหาเชื้อภายใน 72 ชั่วโมงมั่นใจว่านักท่องเที่ยวทุกคนปลอดภัยแน่นอน และเนื่องจากมีการจำกัดจำนวนผู้เข้าชม Mono29 เลยจะยิงสัญญาณถ่ายทอดสดในวันที่ 29 ถึง 30 ธันวาคมนี้ทางช่อง Mono29 Music Station ตามหน้าจอนี้นะครับหมายเลข202 ผ่าน 3BB Giga TV รวมถึงวันที่ 31 ธันวาคมก็จะถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง Mono29 และ Mono29 Music Station ครับ ที่ดูเหมือนจะ 100% เช่นเดียวกันนะครับก็คือพรรคพลังประชารัฐจะเสนอชื่อเจ๊หลีหรือว่านางสรันรัตน์เจนจาคะลงสมัครเลือกตั้งซ่อมที่เขตหลักสี่โดยหวังว่าจะมีประชาชนให้ความไว้วางใจครับ วันนี้การประชุมกรรมการสรรหาพรรคพลังประชารัฐโดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคเป็นประธานได้มีการเสนอชื่อผู้ที่ได้รับการจัดสรรผู้ที่ได้รับการสรรหาให้ทางกรรมการบริหารพรรคพิจารณานะครับ ทางกรรมการบริหารพรรคมีมติเป็นเอกฉันท์ครับให้นางสรันรัตน์เจนจาคะหรือว่าเจ๊หลีภรรยาของนายศิระเป็นผู้สมัครของพรรคเพื่อสู้ศึกเลือกตั้งซ่อมหลักสี่จตุจักรแทนสามี โดยมีนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์กรรมการบริหารพรรคเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้ง คาดหวังว่าจะได้รับความไว้วางใจจากประชาชน สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคกล้าได้ส่งอดีตสสประชาธิปัตย์ก็คือนายอรรถวิทย์สุวรรณภักดีลงสนามนะครับพรรคก้าวไกลส่งดารานักแสดงอย่างนายกรุณพลเทียนสุวรรณ พรรคประชาธิปัตย์ส่งพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยลงแก้มือเช่นเดียวกับพรรคเพื่อไทยครับพรุ่งนี้จะมีการแถลงเปิดตัวนายสุรชาติเทียนทองลงชิงชัยในสนามเลือกตั้งนี้ครับ มาดูกรณีหมอเก๊ที่ทำศัลยกรรมในคลินิกของพิมรี่พายนะครับวันนี้มีผู้เสียหายไปแจ้งความเพิ่มอีก7รายหลังจากที่ไปซื้อโปรร้อยไหม 4,444 บาทแล้วมีอาการปวดและหน้าเบี้ยวด้วยครับ
มันไม่เคยมีข้อที่แบบ เยียวยาชดเชยหรือแบบอะไรเงี้ยแล้วเขาจะพูดเสมอว่าแบบ ประสานงานค่ะประสานงานค่ะคุยกับแอดคนที่หนึ่งแอดคนที่สองแอดคนที่สามแอดคนที่สี่โยนไปหาคนโน้นโยนไปหาคนนี้โยนไปคือไม่รู้เลยค่ะทุกวันนี้ว่าคุยกับใครบ้าง
นี่คือเสียงของหนึ่งในผู้เสียหายที่เล่าทั้งน้ำตานะครับว่าไปร้อยไหมที่คลินิกของพิมรี่พายหลังซื้อโปร 4,444 บาทแต่กลับเจอกับหมอเก๊ทำให้ใบหน้าทั้งสองข้างมีอาการปวดหน้าเบี้ยวคล้ายกับไฟฟ้าสถิตอยู่ตลอดเวลาทนไม่ไหวนะครับต้องไปหาหมอผลปรากฏว่าเส้นประสาทบนใบหน้าอักเสบไม่สามารถรักษาได้ต้องรอให้ไหมละลายก่อนตอนนี้หมดค่ารักษาตัวไปแล้วกว่า 6,000 บาทจึงเรียกร้องไปทางคลินิกนะครับ ผ่านทางเพจแต่ปรากฏว่าได้รับคำตอบว่ากำลังประสานงานอยู่เธอทนไม่ไหวครับก็เลยเข้ามาแจ้งความที่สน.ห้วยขวางพร้อมกับผู้เสียหายอีก6คน ทางตัวแทนคลินิกยอมรับว่าไม่ได้นิ่งนอนใจวันนี้ทางคลินิกได้สร้างช่องทางออนไลน์ให้ลูกค้าเข้ามาร้องทุกข์โดยตรงแล้ว จากนั้นก็จะพิจารณาชดเชยเยียวยาและให้ผู้เสียหายเข้าไปหาหมอที่สาขาชินเขตเพื่อตรวจสอบใบหน้าและดูแลแก้ไขกันต่อไป ล่าสุดเมื่อช่วงประมาณทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะครับคุณพิมรี่พายได้ Live สดขอโทษ ทั้งกรณีศัลยกรรมและเกิดความผิดพลาดรวมถึงเรื่องกล่องสุ่มที่มีดราม่ากันยืนยันว่าจะรับผิดชอบทุกกรณีครับ เปลี่ยนมาดูเรื่องปากท้องกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ราคาเนื้อหมูในตลาดสดแพงขึ้นอย่างมากนะครับอยู่ที่โลละ160ถึง180แล้วทำให้กระทรวงพาณิชย์เตรียมจะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ปัญหาหมูแพงครับ นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในเผยว่าขณะนี้ราคาขายหมูเนื้อแดงในตลาดสดทั่วๆไปปรับตัวสูงขึ้นจากช่วงสัปดาห์ก่อนกลายเป็นอยู่ที่ 160ถึง180 บาทต่อกิโลกรัมแล้วนะครับ และกรณีที่เป็นเขียงหรือว่าตลาดสดเล็กๆที่รับมาเป็นทอดที่2หรือว่าที่3เนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นอีก 10ถึง20 บาทต่อกิโลกรัม แต่ราคาในห้างค้าปลีกค้าส่งยังคงขายปลีกอยู่ที่ 139 ถึง 145 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ จากการหารือร่วมกับสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติพบว่าตอนนี้ปริมาณหมูที่เข้าสู่ตลาดก็ลดลงทำให้มีพ่อค้าเสนอแข่งราคารับซื้อสูงขึ้นซึ่งในส่วนนี้กรมปศุสัตว์จะประชุมร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาสถานการณ์ โดยกรมการค้าภายในจะร่วมพิจารณาและกำหนดมาตรการแนวทางดูแลปริมาณและราคาให้เหมาะสมต่อไปครับ พูดถึงเรื่องหมูนะครับปศุสัตว์ที่โคราชไปจับโรงเชือดเถื่อนที่เปิดในช่วงปีใหม่โดยที่ไม่มีใบอนุญาตครับ เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์โคราชส่วนที่กำลังตำรวจเข้าไปตรวจสอบและจับกุมนายสุรพลอายุ 57 ปีเจ้าของบ้านเลขที่ 320 หมู่ 6 ตำบลบ้านใหม่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาหลังลักลอบเปิดโรงเชือดหมูผิดกฎหมายโดยพบหมูที่ยังมีชีวิตอยู่ในคอกและก็รถกระบะรวม 14 ตัวนะครับ ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพในชั้นจับกุมว่ารับหมูทั้งหมดมาจากชาวบ้านในพื้นที่อำเภอคอนบุรีจากนั้นจะนำไปชำแหละที่โรงฆ่าสัตว์ในเขตเทศบาลตำบลแชะ พอชำแหละเสร็จก็จะนำส่วนต่างๆของหมูไปขายให้กับร้านค้าตามเขตเทศบาลตำบลข้างเคียงเพื่อให้ประชาชนมาเลือกซื้อไปบริโภคช่วงเทศกาลปีใหม่ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาทำการค้าสัตว์หรือซากสัตว์โดยไม่มีใบอนุญาตและทำการเคลื่อนย้ายซากสัตว์ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดตามพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ปี 58 นะครับ เปลี่ยนมาดูภัยธรรมชาติกันบ้างนะครับเกิดเหตุหิมะตกหนักทางตอนเหนือและทางตะวันตกของประเทศญี่ปุ่นส่งผลให้รถติดหนักเลยครับ วันนี้ทางตอนเหนือและตะวันตกของญี่ปุ่นยังคงเจอกับลมหนาวรุนแรงและหิมะตกหนักนะครับสำนักข่าว NHK ของญี่ปุ่นรายงานว่าช่วงเช้าวันนี้มีหิมะสูงถึง1เมตร38เซนติเมตรในบางพื้นที่ของจังหวัดนีงาตะ ส่วนทางตอนเหนือของประเทศคาดว่าจนถึงพรุ่งนี้เช้าจะมีหิมะตกสูงขึ้นอีก40เซน ที่เมืองยูซาวะในจังหวัดนีงาตะประชาชนก็พยายามเคลียร์หิมะออกจากถนนแล้วก็หลังคาบ้านตัวเอง การสัญจรเป็นไปอย่างยากลำบากนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นขอให้ประชาชนที่อยู่บริเวณชายฝั่งงดออกจากบ้านถ้าไม่จำเป็นและยังเตือนให้ระมัดระวังถนนที่มีน้ำแข็งเกาะรวมถึงคลื่นสูงและให้ระวังฟ้าผ่าลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ด้วยครับ ดูหิมะไปแล้วช่วงหน้ามาดูน้ำป่ากันบ้างนะครับเป็นประสบการณ์เฉียดตายของคนในวงการบันเทิงเป็นใครรายละเอียดยังไงเดี๋ยวมาดูกันกับคุณทิชาพัชรวรรณครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ ใกล้จะสิ้นปีกันแล้วนะคะ แต่ว่าข่าวบันเทิงของเราก็ยังมีมาอัปเดตกันอย่างมากมายเหมือนเดิมเลยค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกเรียกว่าเป็นประเด็นตอนนี้เลยนะคะสำหรับสถานการณ์ในครอบครัวของเสกโลโซและการค่ะ ที่ล่าสุดทางลูกสาวแล้วก็ลูกชาย นั่นคือเสือและกวางนะคะ ได้ไปร้องต่อศาลขอให้คุ้มครองความปลอดภัยค่ะ จากกรณีดราม่าระหว่างการวิภากรที่ออกมาโพสต์เดือดต่อว่าดรีมแฟนสาวของเสือเศรษฐการ ลูกชายของตัวเองนะคะโดยถ้อยคำที่รุนแรงเลยค่ะ ผ่านโซเชียล ถึงปมเงินทองสมบัติของหายในบ้าน ทั้งสมุดธนาคาร บัตรเครดิต เงินสดสกุลต่างๆ พร้อมกับทวงรถคืนจากลูกชายด้วยนะคะล่าสุดบ่ายวันนี้เสือและกวาง ลูกชายและลูกสาวของเสกโลโซและการวิภากร ได้เดินทางมายังศาลเยาวชนและครอบครัวกลางเพื่อขอให้มีการคุ้มครองสวัสดิภาพของทั้งสองคนค่ะ โดยมีการยื่นคำร้องทั้งหมด 6 ข้อด้วยกัน นั่นก็คือห้ามไม่ให้เข้าใกล้กว่า 5 เมตรนะคะ ห้ามทำร้ายร่างกายและจิตใจไม่ว่าด้วยวิธีใด ๆ ห้ามข่มขู่คุกคามหรือว่าด่าทอให้เกิดความกลัวค่ะ ห้ามโพสต์ประจานและใส่ร้ายผ่านสื่อทุกชนิด ห้ามให้บุคคลใดติดตามดูพฤติกรรมต่างๆ ในการดำเนินชีวิตนะคะ แล้วก็ขอส่งให้ไปตรวจทางจิตเวชด้วยค่ะ โดยเสือและกวางบอกว่าการกระทำในวันนี้เชื่อว่าแม่เนี่ยต้องไม่พอใจอย่างแน่นอนนะคะ แต่ก็ต้องทำเพราะว่าเป็นปัญหาที่พยายามแก้ไขกันมานาน แต่ก็ยังไม่ดีขึ้นค่ะ ยืนยันว่ายังรักแม่เหมือนเดิมนะคะ หากทุกอย่างดีขึ้นก็อยากกลับไปใช้ชีวิตเป็นครอบครัว พร้อมชี้แจงอีกว่าคุณพ่อเสกโลโซไม่ได้เป็นคนเล่นโซเชียล ทุกสิ่งที่เห็นว่ามีการโพสต์ใด ๆ การเป็นคนทำทั้งหมดค่ะ
ผมหรือแฟนเนี่ยไม่ได้เอาอะไรมาเลยถ้าไปดูในกล้องวงจรอะไรแบบนี้ก็ไม่มีอะไรเลยน้องคือออกมาก่อนผมประมาณ 2-3 อาทิตย์ได้แล้วแล้วผมก็ช่วยเขามาตลอดช่วยหาที่อยู่ให้เขาช่วยทำนู่นทำนี่ให้เขาผมไม่อยากให้เขามาเจอปัญหานี้เลยผมอยากให้เขาใช้ชีวิตของเขาเองเลย
น้องเต๋อครับที่เหตุผลที่วันนี้มาให้ศาลคุ้มครองตัวเรานี่คือความรู้สึกว่าอยู่ที่บ้านแล้วไม่ปลอดภัยหรือยังไง
ใช่ครับใช่ครับ
คือไม่ปลอดภัยในแง่ไหนครับคุณแม่มีทีท่าว่าจะทำร้ายเราหรือเปล่า
อันนี้คือก็ไม่ปฏิเสธครับผมไปอยู่ในนั้นอ่ะผมรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยแต่ว่าผมก็อยากจะหาวิธีที่ออกมาได้ยังไงที่ออกมาได้จริงๆอะไรแบบนี้คือรู้สึกหนักใจ
อย่างไรก็ตามนะคะในวันนี้ดรีมแฟนของเสือเนี่ยก็เดินทางมาด้วยพร้อมยืนยันว่าสิ่งที่การกล่าวหานั้นไม่เป็นความจริงค่ะแล้วก็จะเดินทางไปแจ้งความที่สน.คันนายาวในข้อหาหมิ่นประมาทพร้อมบอกอีกว่าตัวเองเนี่ยกลัวความไม่ปลอดภัยเช่นเดียวกันค่ะ มาที่นักร้องรุ่นใหญ่เอกชัยศรีวิชัยนะคะที่ได้ออกมาเผยนาทีเฉียดตายค่ะหลังถูกน้ำป่าเนี่ยถล่มบ้านพักค่ะ เอ่ยปากผ่านสื่อเลยนะคะว่าเป็นภาพติดตาหลังนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่อย่างเอกชัยศรีวิชัยต้องผ่านนาทีเฉียดตายค่ะถูกน้ำป่าถล่มบ้านพักโดยเจ้าตัวได้เล่าว่าโชคดีมากๆเลยนะคะที่ตื่นขึ้นมาทันไม่อย่างนั้นคงต้องจบชีวิตและกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งแน่นอนค่ะ
คือน้ำมันไม่ได้มาเงียบไงมันมาเหมือนหนังเซอร์ราวอ่ะป้องปึ้งป้องป้องป้องมันไม้มันหักเสียงมันมาแต่ว่าฝนก็ตกหนักด้วยแล้วก็มีลมพายุด้วยน้ำไล่ตามหลังคือคิดถึงว่าเฮ้ยถ้าตายในนั้นแล้วมันเป็นปรากฏการณ์หน้าหนึ่งเลยนะตอนออกมาได้เราร้องไห้นะมันไม่ร้องไห้นะน้ำตามันไหลวันนั้นแบบมันอยู่คนเดียวไงมันไม่มีลูกน้องลูกน้องก็ไม่มีใครอยู่เสียหายทุกอย่างเลยครับยกเว้นจากโครงสร้างนอกนั้นเสียหายหมด
ส่วนข่าวนี้นะคะก็ทำเอาคนโสดเนี่ยพากันอิจฉาเลยแหละค่ะเมื่อหนุ่มโตโน่ภาคินได้ออกมาเปิดใจพูดถึงแฟนสาวนิชานะคะเล่าให้ฟังด้วยว่าคริสต์มาสที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการแลกของขวัญแทนใจกันด้วยค่ะ โดยหนุ่มโตโน่เผยว่าเป็นของที่ถูกใจมากเลยนะคะเพราะว่านิชาเนี่ยคงห่วงสุขภาพตนก็เลยมอบเครื่องกรองอากาศในรถให้ค่ะเพราะว่ารถที่ใช้ก็คือเก่ามากแล้วส่วนตนก็ได้มอบเป็นปฏิทินโบราณให้เป็นสิ่งตอบแทนค่ะ
ของขวัญของน้องเขาก็น่าจะช่วยให้เราหายใจได้สบายขึ้นถูกใจ เพราะว่าสีมันก็สีเดียวกันกับรถด้วยครับ
แล้วอย่างพี่โน่ให้อะไรน้องอะคะ
เป็นปฏิทินโบราณ เป็นเครื่องทองเหลืองโบราณของเก่า ผมว่ามันสวยดีครับ หาที่ไหนไม่ได้อะไรเงี้ยครับ ก็เลยนึกถึงเขา
และวันนี้นะคะก็เป็นคิวของนักร้องสาวสุดเซยอย่างปามี่ค่ะที่จะมาชวนทุกคนไปสนุกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยกันแบบปลอดภัยที่งานนี้นะคะกับ Mono29 พัทยาเขาดาว 2022 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคมนี้ค่ะ พรุ่งนี้แล้วนะคะ งานเขาดาวสุดยิ่งใหญ่อย่าง Mono29 พัทยาเขาดาว 2022 ก็จะเริ่มขึ้น โดยปีนี้จัดขึ้นที่แหลมบาลีไฮเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ ระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคมนี้ ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุข ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ ซึ่งปีนี้ก็มีศิลปินมากมายเลย มาร่วมมอบความสุขให้กับแฟนเพลง และหนึ่งในศิลปินที่จะมาขึ้นคอนเสิร์ตก็คือปามี่นั่นเองค่ะ ที่จะร่วมโชว์ในคืนวันที่ 29 ธันวาคม คืนพรุ่งนี้แล้วนะคะ พร้อมรับประกันความสนุกปลอดภัยในแบบ New Normal ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปามี่นะคะ Mono29 นะคะเขาจะจัดงานพัทยา Countdown ในปี 2022 ค่ะก็เชิญเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่คิดว่าตัวเองสุขภาพดีและปลอดภัยนะคะ มาร่วมงานนี้ด้วยกันได้ที่พัทยานะคะแล้วเจอกันค่ะ
เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะคะว่าพรุ่งนี้เนี่ยพี่ปามี่จะใส่รองเท้าขึ้นคอนเสิร์ตหรือเปล่า
<laughs> กำลังนึกอยู่เหมือนกันเลยนะฮะ
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้คุณนิชาไปเป็นพิธีกรงานเขาดาวเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะจะไป standby รอตั้งแต่บ่ายเลยนะคะอยู่กันไปยาวๆ3วัน3คืนเลยนะทุกคน
อ๋อ ครับเป็นยังไงไปสูดอากาศเผื่อด้วยนะคิดถึงบรรยากาศทะเลทะเลสบายๆมากเลยครับ
ได้เลยค่ะแต่ว่าคุณแบงค์อยู่ทางนี้จนถึงวันเขาดาวเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ติดตามข่าวสารและความบันเทิงนะครับช่องทางด้านล่างนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับจะไม่พลาดทุกข่าวสารที่สำคัญตลอด 24 ชั่วโมงทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันทิชาพัชรวรรณค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ